สตางค์ยัง
เล่น ดู
ดูคลิปโป๊เห็นไหมป่าต้องดูแล้ว
iPad ว่าได้ ว่าได้ดูคลิป
บ่ต้องดูแล้ว
ยังบ่ได้ไปอะไรอย่างเลย
มาฟังปิดเลยนั่นไผ่น่ะฮะ โอ้ปีนะงามขนาดนั้นเขี้ยวมันเป็นอย่างนั้นป่าต้องดูแล้วป่ะเอาไปเล่นทางบนกัน เดี๋ยวจะปา พาไปขึ้นขั้นใด เอาแป่งหงรถใหม่แล้วขึ้นขั้นใดจวนน้องมาตัวป่ะ
เราไปดูก่อน
เอลินมีไหนลูก
อืมขึ้นบันไดโต๊ะแล้ว
ไปเราไปขึ้นข้างบนกันเราไปขึ้นข้างใดกัน
อันนี้คือเบบี
ทำอะไรเนี่ย
หนูจะเอาฟุตบอล
เอาฟุตบอลไปเล่นข้างบนป่ะ
ไม่ใช่เอาฟุตบอลไปด้วยป่ะหนู
ไป เดี๋ยวไปขึ้นข้างบนกันเร็วๆ
เขาจะโอนแล้ว
เอารถไปเลย
ห่วงหัวอ้ายอย่างมันแหลมมันเป็นน้ำปีเลยนะ
วันนี้ปวกกินลงรถเรานะครับเพื่อนๆใช่ไหม แล้วก็ปู่ก็เลยถือโอกาสเปลี่ยนจากไม้เป็นเหล็ก
บ้า
แล้วก็ทำชั้นสองของตรงนี้
พี่ตัง
ไปเดี๋ยวเขาจะขึ้นไปข้างบนกัน
เดี๋ยวพี่เอาบอลโยนขึ้นไปให้ เราต้องจ่ายไปแล้วอ่ะ
ไต่ใครจะไต่ขึ้นไปก่อน
หนูอ่ะ
เอาคุณหนูไต่ขึ้นไปก่อนไหวไหมอ่ะ มันสูงอยู่นะลูก
พี่ตัง
เอาไม่ต้องยุ้งน้อง ขึ้นกับโคนให้น้องขึ้นไปก่อน ดึงขึ้นไปเอง
เดี๋ยวพี่ ดูอยู่ข้างบนนะ
โอ้เพื่อนๆบ๊ายบายเพื่อนหรือยังผมมาเพื่อนหรือยัง มาแล้วโอ้โหขึ้นไปเองเลยเหรอลูก โอ้หลังโจรโอ้เจ็บไหม เจ็บเยอะไหม ลุงขึ้นไปตามมา เดี๋ยวนะไปดีรอก่อน โอ้ใครเอาพวกขึ้นข้างบนเนี่ยบอลจะตกบอลจะตก มันไม่จอยตามมา
พอเหยียบไม้ พอเหยียบ
ไม้เนี่ย ไม้มันเอาวางไว้เฉยๆนะครับพอดีปู่ซื้อไม้แป้นเนาะไว้
โอ้ย
แล้วลองลงไม่จอยสั่นก๊อบๆเลย มาขึ้นมาไม่จอยสู้ชู้ไม่จอยสู้ชู้
ไม่จอยสู้ชู้
ไม่จอยสู้
ไม่เป็นไรนะแม่คะสนุกดีจังเลยนะแม่ ต้องกอดแน่นๆนะให้หนูนะแม่คะ
แม่ไหวไหมนะฮะ
ไหวสิ
โอ้ยสิหนูยังขึ้นได้ใช่ไหม
ใช่
ขึ้นยังไงเนี่ยตรงเนี้ย
มาด้านข้างเนี่ยครับลองดูซิตะกี้หนูเอลินขึ้นอย่างลิงเลยอ่ะคุณแม่นี่แบบ น่ะคนไม่เคยปีน เข้าทางนี้มาทางนี้มาทางนี้มาทางซ้ายนี่ ทางซ้าย
เย้เย้
เอา โอ้ หนูขึ้นอย่างลิงอ่ะคุณแม่นะ
เอ๊ะ แม่เป็นลิงจ๋อ
อ๋อ ดีๆนะดีๆนะ
จับแน่นๆนะแม่จ๋า
ไปแล้ว
เอ๊ะคุณแม่ได้แล้วคุณแม่ไม่กลัวแล้วอ่ะ
มันก็ติดคานนิดหน่อยนะนี่คือชั้นบนของเรามันร้อนมากเลยนะ ตอนกลางวันมันร้อนอยู่ นี่หลังบ้านเรานะเพื่อนๆบ้านติดดอยนะนู่นภูเขา
แม่จ๋า
อันนี้ก็วัดบ้านเด่นนะครับลำไยออกเยอะแยะเลย
ต้องขึ้นไปด้วยอ่ะ
เป็นไงบ้างสตางค์บ้านสตางค์อยู่บนดอยแล้วว่าอยู่ทางลาบ
ตลาด
ด้านล่างบ้านสตางค์ไม่ได้อยู่บนดอยเหมือนหนูใช่ไหมครับสนุกมากเลยนะ อันนี้โรงรถเราก็จอดตรงนู้นโซนบ้านเราเนี่ยจะเป็นบ้านอยู่
พวกเราอยู่ข้างบน
สันเขา ใช่อันนี้ข้างล่างนะมันยังสกปรกโลกอยู่นะเพราะว่าเพิ่งทำยังไม่ได้เก็บกวาดอะไรเลย
อันนี้บ้านของเราอยู่ข้างหน้านี้ไงอ่ะอันนี้พวกเราอยู่ข้างบนแล้วไงอ่ะ
ใช่ ใช่เอาอะไรนะพูดใหม่สิหนูจะรีวิวอะไรนะ
พวกเราอยู่ข้างหน้าพวกเราอยู่ข้างบน
ตอนนี้เราอยู่ข้างบนแล้วนะระวังตกด้วยนะครับ
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างบน
ใช่เพราะเราทำเอาไว้เอาของขึ้นมาไว้ข้างบนแล้วก็บางทีเผื่อจะเอามาเอาเต็นท์มากางข้างบนแล้วนอนกลางคืนเย็นๆสบายเลยเนาะสตางค์มานอนกับลุงก่อน
การระวังหัว
บอกคุณแม่
ลุงจะซื้อเต็นท์มานอน เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมวิวหลังบ้านเราก่อนนะ นู่น
นี่ไงมันก็มีก้อนเมฆด้วยอ่ะ
มันจะไกลๆหน่อย โอ้ยเรียนภาคตลอดทางเลยมีภูเขาไกลๆเลยแต่มันก็ไม่ไกลนะบ้านเราภูเขาล้อมรอบนะครับ
เย่ผมอ้ำ
โอเคร้อนแล้วสตางค์อ่านไปอยู่กับน้องไปเดี๋ยวปิดคลิปเราจะปิดคลิปกันแค่นี้นะเพื่อนๆไอรินสตางค์
ยิงบอมจัง
มีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆบ้าง
ยิงต้องจัง
นี่ระวังตกลูก
อะไร
มีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆบ้างนะ
โอ้
อ้าปากไอรินมานี่คุณแม่ก็ไปหาลูกสิคุณแม่จะไปโน่นโน่นอยู่ที่เดิม
โนโน
ไงอ่ะ
ไม่ดูลูกเลยอ่ะ สวัสดีเพื่อนๆก่อนบ๊ายบายสวัสดียัง
วันนี้
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ แม่สวัสดียัง สวัสดีค่ะสั่นก๊อบก๊อบไม่กล้าเตียวไปไหนลูกยังมาพอเลย
วิ่ง